ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดนี้มาดามให้เด่นที่เก้าและหนึ่งนะคะ ตัวเด่นงวดนี้มาดามให้เด่นที่เก้าและหนึ่งค่ะ ส่วนชุดสองตัวงวดนี้มาดามให้สามหางนะคะ มีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และเก้าสองค่ะ ก็เน้นที่เก้าสองนะคะ มาดามยูก็วงสีแดงให้เลยค่ะ เก้าสองนะคะ ส่วนชุดสามตัวหนึ่งหาง เก้าศูนย์สาม ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ งวดนี้มาดามให้เด่นที่เก้าและหนึ่งค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปงวดนี้เป็นคุณแม่ของมาดามยูนะคะ จุดธูป จุดธูปได้หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ เป็นชุดสามตัวนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด ส่วนฉบับนี้จะเป็นเลขความฝันค่ะ เลขความฝันงวดนี้มาดามให้ ศูนย์สาม นะคะ ฉบับนี้เป็นเลขความฝันค่ะ ก็จะมีสามฉบับนะคะ มีฉบับเต็ม เลขธูป แล้วก็เลขความฝันค่ะ แนวทางก็คล้ายๆกันนะคะ สำหรับเลขความฝันเลขธูป แล้วก็ใบฉบับเต็มค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ